Darling, I want to buy a new TV.
Okay, let's go shopping, honey.
บักมี่จ้าบักมี่บักมี่จ้าสามหน่วย5 บาทจ้าบักมี่
อะไรคือบักมีคะ
บักมี่ค่ะบักมี่เป็นน้ำน้ำค่ะบักมี่
อ๋อ กินไม่เป็นค่ะ
ว่า ฐาน199จ้า
หน้าอะไรคะ
หน้าประแดกจ้า
อะไรคือปลาแดกคะ
ประแดกกระดา
กินไม่เป็นค่ะเหม็น
ทีวีค่ะทีวี A wonderful TV. It can make you happy. I made sure.
Okay, I will buy it.
ป๋าป๋าโชว์ป๋า
Thank you, madam.
นั่งดูทีวีเหรอ
Let's watch TV. Honey เปิดทีวีสิคะ ไม่ชัดค่ะ
ระบบสัมผัส
มื้อนี้เด้อค่ะ เป็นเทศกาล Christmas เด้อค่ะ ถ้าใครยังบ่มีหมวกเด้อค่ะ ไปซื้อเด้อค่ะเทสโก้โลตัสเด้อค่ะ2ใบ20ค่ะ3ใบ5บาทค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ
It's body. I want to watch sport.
I don't like sport.
อย่าลืมดูแลคนที่คุณรักด้วย Nature Gift Gift
I like Korea fashion.
แฟนทีวีติด
วาสนาเขาจะพาเขามาเห็น ไม่ เขา
นิว เมื่อนี้นะคะน้ำกัดตีนกำลังระบาดนะคะไปหาซื้อยามาทานนะคะที่
สปอร์ตติด
แฟนทีวี ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างจะตาเป็นตา คนนั้นมาอยู่อะไรเป็นสาวซ้อนหาทางหน้าทางประเทศ
เนตกิฟติด นิวส์ติด
เราทาเป้กันมาเลยนะคะ ขอให้ทุกคนรักษานะคะโดยการทายานะคะ
Korea fashion ติด แฟนทีวีติด สปอร์ตติด นิวส์ติด เนตกิฟติด กีฬาติด นิวติด
ขอให้ทุกคนนะคะ
แฟนทีวีติด